US Capitol หรือที่เรียกว่าอาคารรัฐสภาสหรัฐอเมริกา เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญแห่งกรุงวอชิงตันดีซี อาคารเปิดให้เที่ยวชมได้บางส่วนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ภายในอาคารส่วนใหญ่เป็นการแสดงโชว์หุ่นรูปปั้น เป็นแหล่งเก็บงานศิลปะและประวัติศาสตร์ที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา ดูแล้วแทบไม่ต่างจากพิพิธภัณฑ์เลยค่ะ อาคารแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของฝ่ายนิติบัญญัติอเมริกัน ที่มีอายุเทียบเท่ากับทำเนียบขาว ออกแบบโดยสถาปนิกนามว่าวิลเลียม ทอนตัน ซึ่งมีแรงบันดาลใจผสมผสานระหว่างพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ วิหารแพนธีออนในปารีส มหาวิหารเซนต์ปอลในลอนดอน และมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์แห่งนครวาติกันค่ะ ทริปนี้เป็นทริปต่อเนื่องนะคะ เราจะพาท่านไป 10 สถานที่ท่องเที่ยวที่ท่านเห็นในแผนที่ค่ะ โดยคลิปที่แล้วคือ Library of Congress คลิปนี้คือ US Capitol รวมแล้วเราเดินเที่ยวถึง 3 วันด้วยกันค่ะ ถ้า search ใน Google Map นะคะ เราจะเห็นว่าเดินจาก Library of Congress ถึง US Capitol เดินเพียง 7 นาทีเท่านั้นค่ะ ถ้าดูตามแผนที่ของกรุงวอชิงตันดีซีนะคะ จะเห็นว่ามีสถานที่สำคัญต่างๆมากมายบนแผนที่ค่ะ และ US Capitol นี้ตั้งอยู่บนถนน First Street และไม่ห่างจาก Library of Congress มากนักค่ะ
มา US Capitol ครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ โดมข้างนอกที่เราเห็นเมื่อกี้ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วค่ะ
เราต้องผ่านจุดตรวจสัมภาระคล้ายๆสนามบินก่อนนะคะ เขาห้ามถ่ายภาพและคลิปค่ะตรงนั้นนะคะ โบรชัวร์ตรงนี้หยิบได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนี้ค่ะ ที่มีเทพีเสรีภาพข้างล่างนะคะ Emancipation Hall ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Visitor Center ค่ะ เราจะต้องลงทะเบียนนะคะ เพื่อรับบัตรเข้าชมนะคะ ไม่ว่าท่านจะมาเป็นกรุ๊ปหรือว่ามาเดี่ยวนะคะ เราก็ต้องรับบัตรเข้าชมกันก่อนค่ะ อันนี้ตั๋วที่ได้มาแล้วนะคะ ตั๋วจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาติดที่หน้าอกกันค่ะ ติดแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเข้าแถวค่ะ เพื่อเข้าไปชมวิดีทัศน์กันค่ะ วิดีทัศน์นี้เขาก็ห้ามถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปโดยเด็ดขาดนะคะ แล้วเขาก็จะพาเรามาเข้าคิวนะคะ เพื่อที่จะรับ หูฟังค่ะ แบบนี้ ทาง US Capitol จะจัดคุณไกด์พาเรา tour ค่ะ 3 ห้องใหญ่ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีนะคะ เวลาคุณไกด์บรรยายเราก็จะได้ยินทางหูฟังค่ะ ห้องแรกค่ะ คลิปฮอลล์ชั้นใต้ดินค่ะ
เรามาคนเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องมากับ tour ค่ะ
คุณไกด์เขาอธิบายว่าหมุดตรงกลางเปรียบเสมือนเข็มทิศ มาร์กบนพื้นเพื่อบอกว่าเป็นจุดศูนย์กลางของอาคารรัฐสภาค่ะ และเป็นจุดแบ่งพื้นอาคารออกเป็น4ส่วน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ เหมือนที่บอกว่าหลักๆที่นี่จะมีรูปปั้นของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาค่ะ ห้องคลิปฮอลล์นะคะ จะมีรูปปั้น 13 รูปค่ะ เป็นตัวแทนของอาณานิคมดั้งเดิม 13 แห่ง และเป็นแบบจำลองการจัดแสดงของแมกนาคาตาค่ะ ตามคุณไกด์ไปห้องต่อไปกันเลยค่ะ Capitol Rotunda ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องทรงกลมและมีโดมขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลาง US Capitol แห่งนี้ค่ะ อาคารหินอ่อนทรงนีโอคลาสสิกแห่งนี้เริ่มสร้างในปีค.ศ. 1793 ตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตัน โดยใช้เวลาประมาณ 7 ปีจึงสร้างเสร็จ และสร้างเสร็จในปี 1824 ค่ะ ขณะที่ตึกสร้างเสร็จนะคะ อยู่ภายใต้การดูแลของชาลส์ บูฟินนะคะ บูฟินสร้าง Capitol Rotunda ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และภาพวาดรวมกันค่ะ อาคารรัฐสภาแห่งนี้ผ่านการบูรณะมาหลายครั้ง และยังได้รับการขยายให้ใหญ่โตขึ้น เช่นเพิ่มโดมขนาดใหญ่ที่เห็นในปัจจุบันนะคะ และมีการขยายปีกอาคารสำหรับสภานิติบัญญัติทางทิศใต้ และสำหรับวุฒิสภาในปีกทางทิศเหนือค่ะ และทุกชั้นนะคะจะมีหมุดปักอยู่ค่ะ ต่อมาเป็นห้อง National Statuary Hall ค่ะ ห้องนี้ก็เช่นเดิมนะคะ จะเห็นหมุดเข็มทิศปักอยู่ที่พื้นค่ะ คอลเลกชันของห้องนี้ประกอบไปด้วยรูปปั้น100ชิ้นค่ะ ที่บริจาคโดยรัฐ 50 รัฐ แต่ละรัฐจะมีรูปปั้นส่งมา 2 ชิ้นค่ะ ในตอนแรกรูปปั้นทั้งหมดถูกวางไว้ในห้องนี้ค่ะ แต่เมื่อมีรูปปั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในปี 1933 สภาคองเกรสจึงอนุมัติให้มีการจัดแสดงรูปปั้นทั่วทั้งอาคารด้วยเหตุผลด้านความสวยงามนั่นเองค่ะ การจัดเรียงรูปปั้นเกิดขึ้นอีกครั้งในปี 1976 ค่ะ โดยได้ร่วมกับสภาคองเกรสนั่นเองเพื่อปรับปรุงรูปลักษณ์ของห้องนี้นะคะ รูปปั้นทั้ง 38 รูปถูกจัดเรียงใหม่ตามความสูงค่ะ และในปี 2008 ค่ะ ก็ได้มีการจัดเรียงรูปปั้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอีกค่ะ และก็เพราะว่าจะมีรูปปั้นส่งเข้ามาจากรัฐต่างๆ ในสหรัฐอเมริกาเป็นของขวัญให้แก่ที่นี่ค่ะ US Capitol มีทีมสถาปนิกนะคะ หรือที่เรียกว่า AOC ค่ะ มีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลและอนุรักษ์งานศิลปะในอาคารแห่งนี้ค่ะ รวมไปถึงดูแลกระบวนการก่อนที่รูปปั้นจะนำเข้ามาในอาคารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประเมินหรือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับรูปปั้นตัวใหม่ๆนะคะ ในกรณีที่รัฐตัดสินใจเปลี่ยนรูปปั้นใน National Statuary Hall ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ tour 3 ห้องหลักๆที่เราสามารถเข้าชมได้ จากนั้นเราก็ต้องเอาหูฟังมาคืนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำความสะอาดและให้บุคคลอื่นใช้ต่อไปค่ะ เหลือจุดข้างล่างนะคะ มีห้องจัดนิทรรศการอยู่ค่ะ เราไปต่อกันเลยค่ะ Exhibition Hall นะคะ เป็นห้องจัดนิทรรศการนะคะ จะตั้งอยู่ทางด้านหลังของเทพีเสรีภาพค่ะ เข้ามาในห้องจัดนิทรรศการนี้นะคะ เราก็จะเห็นจุดสีส้มๆตัวนี้นะคะ เป็นการบอกเล่าค่ะว่าพัฒนาการของกฎหมายอเมริกา ว่ามีการเล่าเรื่องนะคะว่าอเมริกันสอนให้พลเมืองเรียนรู้หลักประชาธิปไตย และพลเมืองมีปฏิสัมพันธ์กับสมาชิกสภาคองเกรสในการพัฒนากฎหมายหลักทั้ง 12 ฉบับอย่างไรค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้องนะคะสำหรับเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริงจังค่ะ ในห้องปฏิบัติการนะคะ ถ้ามีครูและนักเรียนนะคะ สามารถจองล่วงหน้าได้ค่ะ แต่จะต้องมีเด็กถึง 15 คนขึ้นไปค่ะ ต่อมาท่านก็จะได้เห็นนะคะ แบบจำลองทางสถาปัตยกรรมนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าอาคารรัฐสภาแห่งนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ เมื่อกาลเวลาผ่านไปค่ะ และดูตารางการเข้ารับตำแหน่งครั้งที่2ของประธานาธิบดีลินคอล์นค่ะ ส่วนใหญ่โมเดลทุกโมเดลออกแบบให้เข้าถึงได้ง่ายนะคะ เพราะมีทั้งจุดกดปุ่มเพื่อฟังเสียงได้ด้วยนะคะ ท่านเสียบหูฟังเข้าไปท่านก็จะฟังเสียงได้เลยค่ะ และก็มีการจำลองจากอักษรเบรลสำหรับคนตาบอดอีกด้วยค่ะ และก็มาถึง US Capitol แบบจำลองนะคะ ท่านก็จะได้สัมผัสกับความรู้สึกที่แท้จริงของมันนะคะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ อยู่ในโมเดลที่เห็นค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าเหลืออีกแค่ 15 นาที เราเลยรีบถ่ายกันไปนิดนึงค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับการพาท่านเข้าไปสัมผัสด้านใน US Capitol ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันกับคลิปต่อไปของ Hello World ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ